วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา เยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ที่วัดป่าบ้านตาด นำโดย ท่านผอ.สำนักการศึกษาเทศบาลนครอุดรธานีและ ผู้บริหารคณะครูจากโรงเรียน เทศบาล ครับภายในก็จะมี ห้อง ประวัติหลวงตามหาบัว ครับ แล้วก็ มี ภาพธรรมะที่หลวงตา ได้บันทึกไว้นะครับ ชีวประวัติ แล้วก็จะมี พิธีกรนะครับนำเราเยี่ยมชม ก่อนเปิดเป็นทางการนะครับ ก็มีภายนอกก็จะมี เจดีย์นะครับแล้วก็ ศาลา ที่ มีมูลค่ามหาศาลครับในการสร้างครั้งนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว อีกที่หนึ่งในจังหวัดอุดรธานี ครับ พื้น หินอ่อนจะเป็นหินไว้แกรล่านะครับที่มีลักษณะ เย็น นะครับสามารถเดิน เท้าเปล่าได้โดยไม่ร้อน นี่ก็เป็น เจดีย์ชั้นแรกนะครับ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ท่านใดสนใจสามารถมาเที่ยวได้นะครับจะเปิดประมาณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับ